아, 사와디캅 여러분 안녕하세요. 송중입니다.
สวัสดีค่ะคุณคุณนะคะ
เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากนะคะ ก่อนอื่นทักทายกัปตันท่านหน่อย ช่วงนี้ได้ข่าวว่ายุ่งมากใช่ไหมคะ กัปตันไม่ได้ยินอะไรไปเลย
네. 요새 많이 바쁘게 지냈었는데 많이 그리고 또 피곤한 적도 있었는데 스케줄이 많아서 이렇게 여러분들 뵈니까 피로가 풀리는 것 같습니다. 여러분 많이 와주셔서 감사합니다.
ก่อนมาประเทศไทยนะคะตัวเองยุ่งมากเลยนะคะจนไม่มีเวลาพักผ่อนแต่พอมาที่ประเทศไทยมาเจอกับแฟนๆชาวไทยแล้วเนี่ยความเครียดหรือว่าความเหนื่อยมันก็หายไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ แล้วจุงกิจำได้ไหมคะว่าล่าสุดที่มาเจอแฟนๆชาวไทยเนี่ยนานขนาดไหนแล้วคะ
ตอนนั้นนี่สนุกมากๆเลยนะคะ
ค่ะ เป็นความทรงจำที่ดีนะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามันสนุกแค่ไหนขอดูภาพต่อไปค่ะ
네.
네, 다음 사진 보여주겠습니다.
อันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไปอยู่ท่ามกลางแฟนๆขนาดนี้
네, 맞아 요. 네, 이때 팬들과 함께 노래 불렀던 장면이었던 것 같은데 저는 그때 너무 재밌었어요. 근데 이제 경호원분들이 많이 옆에 계셨지만 위험할까봐. 근데 저는 너무 재밌었어요.
เขาบอกว่าฉากตอนนั้นเนี่ยคือร้องเพลงพร้อมกับแฟนๆด้วยนะคะ
ค่ะ
จริงๆที่ลงไปเนี่ยคืออยากจะใกล้ชิดกับแฟนๆด้วย แต่เสียดายตรงที่ว่าบริการดเนี่ยมาแบบกั้นนะคะ
ค่ะ
แต่รู้สึกว่าสนุกมาก
จริงๆ ใจจริงก็คงอยากใกล้ชิดแฟนให้มากที่สุดถูกไหมคะ
네.
พวกหล่อนได้ยินอย่างนี้ก็อย่าไปผลักบอดี้การ์ดเราไปทำเรื่องหย่าแป๊บหนึ่งรอเราได้ไหม
ไม่ได้นะคะไม่ได้
ก็ได้ก็ได้
네.
โอเค
오케이.
ฉันมีลูกเล็กๆอ่ะแกอยู่ตรงนี้ขอทาง
Okay, I'm ready.
Okay, you ready? Are you ready? We are so ready. So ห้ามนานไป3 2 1 action ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณกิ๊กค่ะ ขอบคุณมาก
เขาฝากบอกว่าทริปสนุกมากเลยนะคะทริปสนุกมากเลยค่ะ
สนุกมาก
ขอบคุณมากค่ะ
นางพยายามจะเปิดไลน์ให้เขาดู
Thank you.
ทีมงานส่งน้องกิ๊กค่ะใจ ขอบคุณโทรศัพท์อยู่กับพี่ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณกิ๊กค่ะ ขอบคุณมาก เอาล่ะ
합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 넷. 생일 축하합니다. 생일 축하해요. 아, 네.
เรามีกล้องโพลารอยด์ถ่ายให้แนทเป็นของขวัญวันเกิดค่ะ แนทลูก และ
생일 축하해요.
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
좀 있으면 나올 거예 요.
เป็นคนยุคใหม่จริงๆไม่สะบัดเป็นยุคฉันสะบัดจะเชยมากไม่ต้องสะบัดนะลูก
어.
มันมีค่าเท่ากัน คนยุค 90 จะถือว่าเชยมากถ้าสะบัดค่ะหัว
네.
Yes please อ๋อรอเซ็น
네. 저 멀리 계시는 분들도 감사합니다.
ขอบคุณที่อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ
고맙습니다. 와. <laughs> 감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
진짜 감사합니다.
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ 네, 저도 사랑합니다.
รักเหมือนกันนะคะ
고맙습니다. 와.
ขอบคุณค่ะ
이렇게.
และคำถามสุดท้าย เป็นแฟนทำหน้าไม่อยากให้จบ แต่งานเลี้ยงมันก็ต้องมีเริ่มแล้วก็ต้องมีจบจนได้นะคะสุดท้ายแล้วค่ะคุณกีคะฝากผลงานอะไรกับแฟนๆชาว
네. 가위, 가위, 고! 이렇게 하면 돼요.
นี้นะคะ
ฉันรู้ว่าหล่อนทำไม่ได้ อีกทีสิคะที่รัก
ทุกคนเข้าใจเกมนี้หรือเปล่าคะ
เข้าใจนะ
หนึ่งสองสามนะคะ
แต่ เราจะเล่นแบบภาษาไทยกัน
One, two, three.
อันนี้ซ้อมนะอันนี้ซ้อมนะ เราจะพูดว่า เป่ายิงฉุบแล้วเอามือออก หล่อนไม่เข้าใจการละเล่นของฉันใช่ไหม นี่จียอนมือฉันต้องถือไมค์หล่อนมาเล่นสิ เล่นอย่างนี้นะคะเอาพี่ถือให้ จียอนคอยกระซิบไปนะ เป่ายิงฉุบสองมือนะ เป่ายิงหนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบแล้วเอามือออกเขาจะวัดกันที่มือนี้ เข้าใจของเราใช่ไหม มันเป็นคำที่ยากมาก ถามใจตัวคุณดูว่าคุณจะโพสต์อย่างไร ไปคำต่อไปค่ะประตูปิดค่ะ
다음 단어 불러주세요.
คำต่อไปค่ะ โอ้คุณพระ เป็นความรู้สึกของหลายคนในตอนนี้1 2 3โพสต์และประตูเปิดค่ะ ทุกคนหิวเหมือนปวดท้อง คงมีความทรงจำในการหิวที่รุนแรง รับไปคนละ1คะแนนค่ะ ตอนนี้ช่วยนับคะแนนนะคะ ไปที่คำต่อไปประตูปิดค่ะ
다음 단어 보여주세요.
โอ้โห คุณพระ1 2 3โพสค่ะ เอาใหม่เอาถ้าคนอื่นเอาใหม่ไม่ได้นะแต่จุงกีเอาใหม่ฉันจะให้ และไม่มีใครเถียงเนาะเราไม่ว่านะคะพร้อมแล้วเอาใหม่ได้ค่ะที่รักค่อยๆคิด1 2 3แอนโพส ประตูเปิดค่ะ แป๊บหนึ่งเธอฉันว่าจะถามเธอหลายทีแล้ว
피겨 스케이트.
อะไรเนี่ยคือท่าอะไร อ๋อนางหมุนมันจินตนาการว่านางหมุน
아,
ได้ไหม
too difficult.
Too difficult.
Yeah.
I think so.
Yeah.
ฉันเคลิ้มง่ายมากเลยอ่ะหรือเราไม่เล่นแล้วนั่งคุยกันมาก
Yeah.
จียอนแปลอีกแล้วเมื่อสักครู่ตกลงได้คะแนนไหมคะ
한 번 더?
เต็มไปด้วยความริษยาค่ะที่รัก
เอาอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
อะไรนะ
อีกครั้งหนึ่งไหมคะ
อะไรนะ
เล่นอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
อีกคำหนึ่งไหม อีกหนึ่งคำสุดท้ายนะ
오케이.
เพราะว่าตอนนี้
오케이.
ได้คะแนนเท่ากันมี1คะแนนนำคือคุณเบลถูกไหมคะ ถ้า คำนี้ถือว่าขาด คุณเบลได้ที่1นะคะ
아.
ถ้าคุณเบลไม่ขาดก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันประตูปิดค่ะ
오케이.
โอ้1 2 3โพส ประตูเปิดค่ะ ท่าเดียวกันหมดเลยรับไปคนละ1คะแนนค่ะ เหลืออีกหนึ่งคำ คำสุดท้ายทีมงานบอกว่านี่คือคำใบ้สุดท้ายพร้อมแล้วประตูปิดค่ะ
오케이.
โอ้คุณพระ1 2 3โพสค่ะ1 2 3ประตูเปิดค่ะ ได้ไปคนละ1คะแนนค่ะ อะไร ใครนะ ไม่เหมือนกันเหรอ คนนี้เหมือนสุด หล่อนเต็มไปด้วยความริษยา ตอนนี้ทีมงานเกาหลีกำลังทำการประมวลผลอยู่ ตกลงว่าผลการตัดสินนั้นใครชนะคะ
누구? 어?
เขาว่าเสมอกันใครที่คะแนนเสมอกันยกมือค่ะ หนูออกมานี่เลยลูก มาหยิบโทรศัพท์มายืนเล่นกับพี่แถวนั้นไป นี่คือตัดสินคำสุดท้าย
오 케이.
อีกหนึ่ง หนูมายืนกับพี่ อันนี้อันสุดท้ายละ อ๋อจุกิให้เล่นด้วย แค่สองนี้นะคะประตูปิดค่ะ หนึ่งในสองท่านนี้จะได้รางวัลพิเศษจากจุงกิ เกมนี้มีความเครียดสูงกันขนาดนี้เลยเหรอคะ พร้อมแล้ว คำมาค่ะ คำมาค่ะ
단어 주세요.
คุณพระคำมาแล้วนะคะบนจอยังไม่เห็นนะคะพร้อมแล้วไปค่ะ ประตู1 2 3โพสแล้วประตูเปิดค่ะ เท่ากัน เราจะเล่นต่อจนกว่าจะได้ผู้ชนะประตูปิดค่ะ ไปแปลจุงกิสิกับตันยูงงแล้วเนี่ย คำต่อไปค่ะ1 2 3โพสและประตูเปิดค่ะ และเราได้ผู้ชนะแล้วค่ะขอเสียงปรบมือกับผู้ชนะวันนี้ค่ะ อะไรทำให้หล่อนทำท่ากังฟูแพนด้าแบบนั้น นี่คือ หนึ่งหนูไม่ยินกับพี่ อันนี้อันสุดท้ายละ อ๋อจุกิใช้เล่นด้วย แค่สองนี้นะคะ ประตูปิดค่ะ หนึ่งในสองท่านนี้จะได้รางวัลพิเศษจากจุงกิ เกมนี้มีความเครียดสูงกันขนาดนี้เลยเหรอคะ พร้อมแล้ว คำมาค่ะ คำมาค่ะ
다 넣어주세요.
คุณพระคำมาแล้วนะคะบนจอยังไม่เห็นนะคะ พร้อมแล้วไปค่ะ ประตู1 2 3โพสแล้วประตูเปิดค่ะ เท่ากัน เราจะเล่นต่อจนกว่าจะได้ผู้ชนะประตูปิดค่ะ ไปตาจุงกิสิกับตันยูงงแล้วเนี่ย คำต่อไปค่ะ ยังกลองกลอง กลอง จุงกิดูงกงาน หนู
떨리네요. 어쩐지 나도 모르게 어느 날 꿈처럼 그대 다가와 내 맘을 흔들죠. 운명이란 걸 나는 느꼈죠. I love you. 듣고 있 고맙습니다. 즐거우셨어요? 즐거우셨어요? 고맙습니다. 감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
고맙습니다. 고맙습니다.
ขอบคุณค่ะ
재밌으셨어요?
ทุกคนสนุกไหมคะ
조심하세요. 네.
ระวังหน่อยนะคะ
고맙습니다.
ขอบคุณค่ะ
나도 괜찮아요. 네, 고맙습니다.
ขอบคุณค่ะ
즐거우셨어요?
ทุกคนสนุกไหมคะ
잊지 말아요. Only you. 내 눈물의 고백 바람에 흩날려 온 그대 사랑. Whenever, wherever you are. Whenever, wherever you are. 고맙습니다.
ขอบคุณนะคะ
여러분 오늘 와주셔서 감사하고 요.
วันนี้ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ
다음에 또 올게요.
เดี๋ยวจะมาอีกนะคะ
안녕히 계세요.
กลับแล้วนะคะ
바이바이. ขอบคุณครับ 고맙습니다.
ขอบคุณค่ะ
고맙 습니다. 조심히 가세 요.
กลับบ้านดีๆนะคะ
<laughs> 안녕히 계세요.
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ 고맙습니다.
ขอบคุณค่ะ
고맙습니다. 조심히 가세요.
กลับบ้านดีๆนะคะ
<laughs> 안녕히 계세요.
สวัสดีค่ะ